ดีจ้าทุกคน สวัสดีจ้า มื้อนี้โสสิพาไปเก็บผักกาด ผักกาดป่าพี่น้อง เกิดอยู่นำข้างทางนั่นล่ะ ไปซื้ออยู่ร้านมันแพง คันมันเกิดตามฤดูกาล เฮาก็ได้เก็บมากินนะคะ แซ่บขมอำลำ โสสิเก็บมาอ่อมไก่มื้อนี้ เจอกันจ้า ไปจ้า เฮาออกเดินทางกัน ไปเก็บผักกาดพี่น้อง ช่วงนี้นะ ผักธรรมชาติจะเกิดหลาย เพราะมันเป็นฤดูแบบแดดกำลังออก กำลังอุ่น ใบมงใบไม้ก็กำลังขึ้นนำต้นไม้ เบิ่งข้างเทิงเห็นบ่นะคะ ก็จะประมาณนี้ แล้วก็ทางนี้ก็พวกเกษตรกรรมอิหยังเขาเจ้าก็สิเริ่มแบบว่า โอ้ย มีความสุขในการทำงานของเขาเจ้า เพราะมันบ่หนาว บ่ต้องห่อ บ่ต้องหยังแล้วอะพี่น้องนะคะ ไปเฮาค้นหาผักกาดกันนะคะ เดี๋ยวเจอกันจ้า ไปเรื่อยๆ มีหยังสิเอาให้เบิ่งนำทางเด้อ สิ่งหนึ่งที่โสมักทางนี้นะคะ อันนี้ก็ระหว่างทางอยู่เด้นี่ โสมักที่เขาเจ้าบ่ค่อยมีไฟดงไฟแดง เขาเจ้าสิเฮ็ดเป็นแบบว่า เขาเอิ้นว่าโรตนเด้อทางนี้เนาะค่ะเนาะ มันสิเป็นวงเวียนนะคะ รถกะเคารพสิทธิ์ค่ะ ฮู้ว่าผู้ใดอยู่ในวงเวียน เฮาก็เบรกให้เขาไปก่อนจั่งซี้แหม นี่ล่ะ เลยมักหม่องนี้อะค่ะ มักวงเวียน เพราะว่ามันลดไอ้ว่าต้องมาไฟดงไฟแดงไฟอีหยังนะคะ เฮาก็ไปเรื่อยๆ ได้เลยนะคะ นี่เลยมักแบบนี้ โสมัก อาจสิเป็นเพราะโสมักเอง ถ้าเข้าไปในนี่อีหลีก็สิมีเขตระวัง อันนี้มันใกล้ฮอดโรงเรียนนะคะ แล้วก็ตรงนี้เลยไปนี่ก็สิเป็นไฟแดงอยู่ นี่เห็นบ่ เห็นไฟแดงทางหน้าดิ โอ้ย คนมาก็ต้องเบรก กฎทางนี้ให้ความสำคัญมากเลยนะคะ พวกไฟดงไฟแดงนะ โอเคจ้า ไปต่อ อ้าวพี่น้อง บัดนี้เฮามาฮอดป่ามันแล้วเด้อ <laughs> มันมีหม่องเก็บหลายหม่องพี่น้องนะคะ นี่เห็นบ่ ดอกเหลืองๆ ที่เห็นนี่เห็นบ่คะ แม่นบ่เด้อนี่ ผักกาดบ่เด้อนี่ เนี่ย เหลืองๆ มื้อนี่ เนี่ย นำคลองน้ำนะคะ อุ้ย แดดดีมื้อนี้ แดดดีนะคะ เบิ่งสิ พุ่นมีบ่ บ่อยากอายมันแล้ว เขาเจ้าก็เบิ่งอยู่เด้ ฝรั่งก็เลย วิ่งมาเฮ็ดอีหยัง เขาเจ้าก็สิว่าเนาะ นี่นะคะ นี่บรรยากาศ อันนี้เป็นคลองน้ำ เขาเอิ้นว่าเป็นคลองน้ำที่เขาทำขึ้นนะคะ พวกคลองน้ำแบบนี้ เป็นคลองน้ำที่เขาเจ้าเฮ็ดขึ้นนะคะ คลองน้ำที่เขาเจ้าเฮ็ดขึ้น นี่คือผักกาดที่ว่าสิพามาเก็บ เห็นบ่นี่ นี่นะคะ นี่ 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 เฮาก็เก็บเอาดอกอ่อนๆ มัน ช่ออ่อนๆ มัน เห็นบ่นี่ นี่ จั่งซี้ อันตัว เดี๋ยว นี่นะคะ เห็นบ่ หลายเลย เอาไปอ่อมไก่ บรรยากาศก็ดีมื้อนี่ สุดยอดเลย สุดยอดเลย หาเก็บ มึงดูนี่ ถ่ายให้เบิ่งก่อนค่อยสิเก็บ มึงดูพุ้นน่ะ อ่อนๆ เต็ม <laughs> เห็นบ่นี่ ดอกอ่อนๆ จั่งซี้นะ นี่ละ เฮาเอาไปอ่อมไก่ อุ้ย พี่น้อง ดอกอ่อนๆ หลายอยู่เด้ ข่อยตกลงนี่เป็นจั่งใดนี่ เฮ้ย อยากได้ อยากเอาให้เบิ่งก็อยากเอาให้เบิ่ง เอาจังซั่นเด้อจ้าทุกคน เดี๋ยวพามาหาแนวดีๆ มาให้เบิ่งใหม่ นี่ นี่ หม่องนี่แฮงก่อใหญ่มาเลยบัดทีนี้พี่น้อง นี่ ปู๊ด เบิดอยู่หั่นบัดนี้เบิ่ง อ่อนคัก ฟังเสียง ฟังเสียงเด็ด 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 บาดทีนี้ เป็นได สุดยอดบ่ ห่วย ว่ากันเป็นกันตัวนี้ นี่ ปู๊ด เบิดอยู่หั่น เอาตั้งแต่อ่อนๆ มัน บางคนเอาไปผัดน้ำมันหอย บางคนเอาไปคั้นส้ม พี่น้อง บางคนก็ไปนึ่งใส่ปลา กินกับแจ่ว ป๊าด ข่อยมีแจ่วบองอยู่บ้าน บ่อยากเว้าหลาย แต่บัดทีนี้ ป๊าด พี่น้อง ข่อยมาพ้อถืกยามมันกำลังงาม กำลังอ่อน กำลัง <laughs> เบิ่งแหน่ ได้ยินเสียงปกๆ สู่ยอดบ่หมู่เจ้าพุ้นน่ะ เบิ่ง เบิ่งดู งามคักงามแน่ ตาย อ่อนซ้อนผัก อ่อนซ้อน โอ้ พี่น้องเอ้ย ดูพุ้นน่ะ คักแน่ งามคัก เก็บผักพุ้นน่ะ เสียงดู พุ้นน่ะ ปกปก ปกนี่หมายถึงอ่อนเด้นี่ ปก อันที่ว่าปก เออ มันอ่อน เออ คันมันบ่อ่อนมันสิบ่ได้ยินเสียงแบบนี้ว่าเถาะ งามคักงามแน่ สุดยอดเลยเนาะ <laughs> พี่น้อง เก็บไปเก็บมาสิได้เต็มถุงแล้ว ไปบัดนี้เฮาก็สิได้เมือบ้านแล้ว งามคักเนาะพี่น้อง โอ้ย อ่อนซ้อนหลาย เบิ่งดูดิ กลับบ้านล้างดีๆ แล้วก็ไปอ่อมใส่ไก่พี่น้อง โอ้ย เบิดคำสิเว้า เบิดติ๊บอีกละข้าวเหนียวมื้อนี้ <laughs> ไปเฮาเมือบ้าน เมือบ้านนะคะ เอาพี่น้อง มื้อนี้นะพอแล้วเด้อ สิเต็มถุงแล้ว เบิ่งดูพุ้นน่ะ โอ้ย มีแต่ยอดอ่อนๆ ข่อยอยากเอาไปได้เบิด ก็จักสิเอาไปเฮ็ดหยังกะดอกกะเดือ งามคักงามแน่พี่น้อง กลับบ้านไปหาอ่อมไก่กินบัดทีนี้ <laughs> อุ้ย มันมีแต่ยอดอ่อนๆ โอ้ย ข่อยอยากละ ข่อยก็มาเสียดาย ข่อยว่าสิบ่เอา ข่อยก็เสียดาย เบิ่งแหน่พี่น้อง ดูมีแต่ยอดอ่อนๆ พุ้นน่ะ ฟังเสียงหักปกๆ โอ้ย <laughs> นี่แหละเนาะ เขาเจ้าว่าความโลภของคน เอาพี่น้อง จังซั่นเด้อ พ้อกันใหม่นะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้สาวโสแน่เด้อ หวัดดีจ้า หวัดดีจ้า